แกรนด์แคนยอนนะครับ นี่ก็คือ ยานอวกาศต่างดาวครับ ตัวสีขาวผมไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะ มันว่ายเล่นเฉยเลยครับ คำเตือนจากโลกคู่ขนานห้ามปีนลงหน้าผาเด็ดขาด สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผม TNK เทพอูไงพาเที่ยวนะครับ สถานที่แรกวันนี้ที่ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวก็คือแกรนด์แคนยอนนะครับ ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ นี่ครับ ก็จะมีภูเขาแล้วก็ น้ำอมฤต น้ำมรกตนะครับ เป็นสีเขียวใสมรกตนะครับ น่าจะเป็นน้ำจากบาดาลครับ จากวังบาดาลผุดดุดดังขึ้นมาทำให้กลายเป็นน้ำสีเขียวอมฤตอย่างนี้ แล้วก็ เต็มไปด้วยภูผาหินชันนะครับ นี่ สำหรับใครที่ หา ที่จะกินข้าวนะครับ ผมแนะนำมาที่นี้ได้นะ เราซื้อ KFC มาแล้วก็ปูสาดกินเลยตรงนี้ ปุ๊บ กินปุ๊บแล้วเราก็เดินแล้วเราก็ดูวิวกินไปแล้วก็เราก็ดูวิวนะครับ โอ้ยครับตอนนี้ผมก็เจอไดโนเสาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นั่น ตัวสีขาวผมไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะ มันจะขึ้นฝั่งไหมครับทุกคน ไม่ขึ้นครับทุกคน มันว่ายเล่นเฉยเลยครับ จุดนี้ก็คือน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่เราจะมาชมวิวนะครับ จะมีจุดตรงนั้นด้วยนะอันสีเขียวนั่นไปจุดอื่นกันเลย นี่ก็คือประตูเอเลี่ยนนะครับ นี่ก็คือบัตรเซกเดล คุณเข้าไลน์นะเราจะไปต่างโลกกันแล้ว เย่นี่คือมือกล้องของผมนะผมจ้างมา5 ล้านโอ้โห มีเอเลี่ยนมันตกด้วยครับทุกคนนี่ครับประตูเอเลี่ยนครับพอดี ว้าวดูสิ นี่ก็คือ ยานอวกาศต่างดาวครับมีค่าเข้าด้วย ค่าเข้าก็300 บาทต่อท่านนะครับ แล้วก็จะเข้ามาเรื่อยๆ1 ปีได้ตลอดครับโดยจ่ายแค่300 บาทคือ300 บาท ปีหนึ่งเลยเราจะมาทุกวันก็ได้ แล้วก็มีน้ำฟรี1 แก้วครับครั้งถัดไปก็จะเป็นน้ำฟรี50 แก้วเอ้ย50 บาทเอ้ยไม่ใช่ลดครึ่งราคา 50% เจนวาคิม ดูสิ โคตรสวยเลย โอ้โหดูสิครับ นี่คืออะไร อ๋อเป็น แผนที่ของเอเลี่ยนตกลงมานะครับนี่เขาจะสร้างเป็นเอเลี่ยนตรงนี้เลย เราสามารถนี่แคปไปดูตรงนี้ได้นะไม่เชื่อผมเป็นเอเลี่ยน ว้าว อย่างสวยครับทุกคน ว้าว สวยมากเลยครับ อย่างดี นี่ครับมือกล้องผม เย็นมากเลยครับ อะไรนะ300 บาท1 ปีใช่ไหมเข้ามาได้ทุกวัน ก็ถือว่าคุ้มนะครับ แล้วก็มีน้ำฟรีด้วย ครั้งถัดไปก็เป็น ลด 50% ของน้ำดื่มนะครับ โอเค เรามาเข้าไป จรวดกันเลย เข้าจรวดกันเลยวู้ฮู้ฮู้ฮู้ ไม่ใช่จรวดนี่นะห้องน้ำ คำเตือนจากโลกคู่ขนาน ห้ามปีนลงหน้าผาเด็ดขาด ไผสิเป็นบ้าไปปีนโอ้ยเจ้าไปเลย เล่นเกมอันนี้กับเด็กกระโปรงใครชนะคนนั้นได้เงิน5 ล้านบาท โอเควันที่เริ่ม เออบ่ไป เอาละ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่ก็คือแคนยอน ก็มีประมาณนี้นะครับ ที่ผม เลือกมาให้ดู นี่นะครับ เขาเพิ่งจะก่อสร้างใหม่นะ โอเค คลิปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนกันโปรดติดตามผมด้วย โอเค โอเค การที่เราจะออกประตูนี้เราต้องใช้รหัส 128ปึ๊บ เอาดิ ไป